ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ จะขออนุญาตแถลงข่าวนะคะ ของสำนักงาน ป.ป.ช.ประจำจังหวัดลพบุรีนะคะ ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีกิจกรรมหรือเราได้มีผลงานอะไรบ้างนะคะ เริ่มงานแรกค่ะ จะขอแถลงข่าวในส่วนของงานป้องกันการทุจริตนะคะ ในหัวข้อแรกจะเป็นเรื่องของโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าการประเมิน ไอ ที เอ นะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เอ่อ เดือนมิถุนายนวันที่ สามสิบ นี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพิจารณาในเรื่องของการให้อปทนะคะ หรือหน่วยงานที่เข้ารับการประเมินชี้แจงนะคะ ในส่วนของผลการประเมิน โอ ไอ ที นะคะ แล้วก็ในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะดำเนินการในการประกาศผลค่ะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะคะ ก็รออดใจนิดนึงค่ะนะคะ เดือนสิงหาคมเราจะจะทราบผลแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของงานป้องกันการทุจริตจะมีอีกงานหนึ่งนะคะ ก็คืองานป้องกันการทุจริตเชิงรุกนะคะ กรณีได้รับข้อมูลจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือที่เรียกว่าศูนย์ ซี ดี ซี นะคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยมีผู้ร้องนะคะ ได้ส่งข้อมูลไปยังศูนย์ ซี ดี ซี นะคะ และในส่วนนี้เองก็ทำให้เราต้องมีการดำเนินการนะคะ โดยเราได้ออกนะคะ ไปในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะเอ่อดำเนินการในการรวบรวมเอกสารหลักฐานนะคะ แล้วก็ติดตามเฝ้าระวังนะคะ และอีกในส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ได้เอ่อหาข้อมูลนะคะ ในการร้องเรียนกรณีดังกล่าวนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบข้อเท็จจริงนะคะ ว่าการร้องเรียนนั้นเป็นมีข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ในส่วนนี้เราในส่วนนี้เราก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ก็ลงไปที่เอ่อเทศบาลตำบลเขาพญาเดินธงนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อนะคะ ในช่วงที่เอ่อมีโควิดนะคะ ก็คือถุงยังชีพนะคะ ตรงนี้ก็มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อได้ดำเนินการในการที่จะให้ข้อควรระวังนะคะ แล้วก็ข้อเสนอแนะไปยังหน่วยเบิกจ่ายนะคะ ก็คือเทศบาลตำบลเขาพญาเดินธงนะคะ เกี่ยวกับการดำเนินการค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เขาก็มีข้อเท็จจริงที่มีเอกสารหลักฐานชัดเจนนะคะ แล้วก็ชี้แจงได้ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในการดำเนินการของศูนย์ ซี ดี ซี ในเคสแรกนะคะ ที่เราได้รับข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะจะมีการป้องกันเชิงรุกอีกเคสหนึ่งนะคะ ก็คือเคสที่เราได้รับจากเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดลพบุรีค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโค้ชนะคะของชมรมสตรองเราเนี่ยลงพื้นที่เพื่อตรวจสังเกตการณ์ด้วยนะคะ ในกรณีที่มีการเรียกรับเงินนะคะจากผู้ประกอบการร้านค้าในอัตราร้อยละสิบสามของยอดขายนะคะที่โรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการชี้แจงนะคะจากทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ แล้วก็คณะครูอาจารย์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดำเนินการนะคะว่า ในส่วนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการเรียกเก็บแต่อย่างใดนะคะ เป็นเพียงการที่จะใช้เปลี่ยนแปลงนะคะ การ ชำระเงินในระบบการซื้อขายอาหารในโรงเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนไปจากระบบเงินสดนะคะ ไปใช้ e-canteen นะคะ ก็จะเป็นบัตรเติมเงินแทนนะคะ เพื่อลดการสัมผัสนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็มีการประมวลผลได้ตรงนี้เองเนี่ย ก็ได้มีการ คิดวิธีการกันไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ทางโรงเรียนเนี่ย ได้รับข้อเสนอแนะที่ดีจากสำนักงานปปช.นะคะ ว่าในการที่จะสื่อสารแล้วก็การเรียกเก็บเนี่ยต้องมีการจัดทำหรือต้องมีการประชุมหารือกันให้เข้าใจในผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับงานป้องกันนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นผลงานด้านการปราบปรามการทุจริตนะคะ จะมีเรื่องสถิตินะคะ เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด เรื่องที่เข้ามาในไตรมาสที่สามนี้นะคะ นัยยะสำคัญนะคะ จะอยู่ที่ การร้องเรียนนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ แล้วก็เรื่องของการทุจริตการจัดซื้อจ้าง การเบิกจ่าย และการจัดทำเอกสารนั้นเป็นเท็จนะคะ ซึ่งตรงนี้มีนัยยะสำคัญที่เข้ามาเนี่ยรวมทั้งหมดทั้งสองเคสนี้นะคะ จะเป็น สิบห้า เรื่องด้วยกันนะคะ จาก ยี่สิบเอ็ด เรื่องนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีการกระทำความผิดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นะคะ แต่ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยก็ได้บูรณาการนะคะ ในส่วนของข้อมูลด้านงานปราบปรามเนี่ยมาสู่งานป้องกันนะคะ แล้วก็แปลงไปสู่นโยบายที่เราจะให้คำแนะนำกับหน่วยต่างๆในพื้นที่นะคะ เพื่อให้ลดนะคะ การทุจริตภายในองค์กรลงค่ะ ต่อไปนะคะ ในผลงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ ในไตรมาสที่สามนะคะ มีบัญชีที่รับเข้ามาใหม่เป็นบัญชีปกตินะคะ ห้าสิบสาม บัญชีด้วยกันนะคะ แล้วก็มียืนยัน สอง บัญชี แล้วก็การตรวจสอบเชิงลึกนะคะ สอง บัญชีด้วยกันนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ที่อยู่ในระหว่างดำเนินการทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด บัญชีค่ะ ในส่วนของงานตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ จะเห็นได้ว่าที่รายงานไปว่าเหลือ ห้าสิบเจ็ด บัญชีเนี่ย จริงๆแล้วจากการที่เข้ามาจริงๆเนี่ย ห้าร้อย กว่านะคะ บัญชีที่เรารับมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่มีการดำเนินการแล้วเสร็จเสร็จสิ้นไปในไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสองนะคะ ก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ท่านจะหา ข้อมูลได้จากการแถลงข่าวในครั้งที่ผ่านๆมานะคะ แต่อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับการดำเนินการในการป้องกันการทุจริตภายในองค์กรนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้รถยนต์ของทางราชการค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าการใช้รถยนต์ของทางราชการเนี่ยทางสำนักงาน ป.ป.ช.เราจะพูดเน้นย้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลานะคะว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถป้องกันนะคะการทุจริตได้ง่ายๆในองค์กรนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ดิฉันได้นำเรียนถึงที่ประชุมกรมการจังหวัดนะคะ เพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็ผู้มีส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยได้กลับไปกำชับนะคะ ผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองนะคะ ว่าในกรณีที่ได้มีการขอรถทางทางราชการออกไปเพื่อใช้ในการปฏิบัติราชการนะคะ ก็ขอให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อหนึ่งนะคะ ลดในเรื่องของการผิดระเบียบนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหานะคะในการใช้รถยนต์ของทางราชการ สอง แล้วก็ลดข้อร้องเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการกำกับนะคะ การปฏิบัติงานนะคะ ให้อยู่ในระเบียบวินัยนะคะ และลดในเรื่องของการทุจริตภายในองค์กรเป็นข้อเล็กๆนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ที่จะเน้นย้ำไปทางหัวหน้าส่วนราชการสม่ำเสมอในที่ประชุมกรมการจังหวัดทุกๆครั้งนะคะ สำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการทำงานในเรื่องของงานไต่สวนนะคะ แล้วก็งานตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ในเรื่องของงานคดีเราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในในเคสต่างๆนะคะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะคะ คิดว่าในช่วงปลายไตรมาสนะคะ ปลายปีงบประมาณนะคะ ผลการดำเนินการนะคะ ก็คงจะออกมาในรูปแบบของมติคณะกรรมการในหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ก็อดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ ในเดือนถัดๆไปนะคะ เราก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจมาแถลงให้กับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามในช่อง ช่องเพจของเรานะคะ ได้รับชมรับฟังกันตลอดไปค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยรอเดือนหน้านะคะ สำหรับเดือนนี้เดือนมิถุนายน ทางสำนักงาน ป.ป.ช.ประจำจังหวัดลพบุรีขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ